พอลุงออมเนาะ
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
ตอนท้อง 9-7 เดือนเนาะ
ก็พบกับผมนายกล้าวันนี้เราจะมา
ไป นะ
ก็จะมารีวิวไมค์ที่ผมใช้นะครับ
เพิ่นว่าตอน มีชีวิตอยู่เพิ่นน่าบ่ได้ไป
แอปอัดกับผมนี่ ถ้าอัดธรรมดาแล้วแบบไม่ใช้ไมค์นะครับ
ก้าวไปเล่นตรงอื่นไป
มันจะไม่สามารถ
ขอร้องนะ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงครับเสียงผมจะเบามากๆเลยนะครับ
ไปหาศพก็ท่านตายแล้วนะมาตายอยู่บ้านเฮา ถามไอ้หอมว่าไอ้หอมไอ้หอมว่าขาหักเนาะ
โอเค ไมค์นี้ก็ดีมากๆครับ
บ่แล้วขาเจ็บขาเนาะขาเราเป็น
เออนะไอ้กูเกิลบอกว่าแต่ก่อนไอ้หอมเป็นรองผู้ใหญ่บ้านอะไรแล้วผู้ใหญ่ตายสองคนเนี่ยเหลืออาหอมไม่ตาย
ก็ถ้าวิธีโหลดไมค์ง่ายมากๆครับ ก็พิมพ์ ก็ต้อง ก็มีข้อเสียของไมค์ครับ
เป็นเพราะอะไร
คือมันแย่ เป็นข้อเสียที่แย่มากๆนะครับ
แล้วแต่ดวงแต่กรรมของเราแท้นั้นมัน
คือ ยังไม่บอกหรอกต้องขอรีวิวก่อนนะครับ
อันนี้ก็
ไมค์ก็โหลดได้ง่ายครับใน Play Store ครับ
บัดนี้ก็เจ็บขา เนาะก็ บอกว่า
พิมพ์ว่าไมค์แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็เพิ่น มาเด้อว่าไปให้ขายอยู่บ้านเฮาหมอบอกว่าเอาไว้นี่ตายคือเก่าเขาว่าจังนี้เนาะ เพิ่นก็หน้า
ไม
ทั้งท้องเก่าให้น้ำพวกแม่บ้านสิพา
ค์
ไปยังเพิ่นก็
นี่ครับเจอแล้วครับคำว่าไมค์ครับ
เอาเมื่อบ้านมื้อนี้ละบ่เป็นหยังดอกไปตาย
กดเข้าไปเลยนะครับคำว่าไมค์นะครับ
มาฮอดบ้านเอามาฮอดบ้านกัน
นี่ครับผมกำลังใช้ไมค์อยู่นะครับ
มาเดินมาบ่าย
ตอนนี้นะครับ
ฮอดตี 2ฮอดเวลาเราตายเราก็ตายจังซี่
ก็
บ่ต้องเวลา
อันที่สองเลยค่ะไมค์
ว้าวว้าวว้าวครับโต๊ะหนึ่งยังว่างเลยนะครับ
ก็เป็นเวลา
กดเข้าไปนะครับคำว่าไมค์
โต๊ะหนึ่งเลยครับ
นะฮะ ก็ พอเราก็เปิดเลยนะครับพอเข้าแอปนะครับ พอเข้าแอปมาก็จะเป็นอย่างนี้ความจริงมันจะสีขาวนะครับ ก็ปิดไมค์นะครับ ผมจะปิดไมค์นะครับ จะได้ยินเสียงไม่ดีนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับคือผมจะมา ตั้งค่านะครับสอนตั้งค่านะครับ ก็กด ตรงไมค์ครับ แล้วถ้าคุณกดที่ไมค์มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ อย่าลืมเลือกไมค์ด้วยล่ะ มันก็จะมีไมค์หลากหลายอันแต่ผมชอบใช้นี้นะครับ สีเขียวดี ก็ตั้งค่าง่ายๆก็ตั้งค่าให้สุดหมดเลยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้ากดตรงนี้อีกครั้งครับมันก็จะ ไม่มีเสียงนะครับ ถ้าจะกดปิดนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันต้องเสียบหูฟังนะครับในการทำให้ไมค์ดังนะครับคือใช้ได้มันต้องเสียบหูฟังนะครับ ถ้าเสียบหูฟังไม่ได้นะครับ โอเคผมจะปรับให้สุดนะครับสำหรับเสียงนะครับตรงนี้เป็นเสียงนะครับ แต่มันก็ยังเบาอยู่ใช่ผมว่า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย